ค่ะมาดูกันที่ด้านของธุรกิจค้าส่งค้าปลีกกันบ้างนะคะอย่างห้าง Makro ตรงนี้เขาก็มีการจำหน่ายค่ะทั้งอุปกรณ์อาหารแล้วก็ทางด้านของสินค้าแบบครบวงจรนะคะต้องบอกว่าในปีนี้เขามีการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการตอกย้ำความเชี่ยวชาญในการเป็นผู้นำทางด้านของการจำหน่ายอาหารและอุปกรณ์แบบครบวงจรซึ่งการจัดงานตรงนี้นะคะเรียกว่างานHoReCa นั่นเองนะคะมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ 6 นะคะซึ่งเรียกย่อว่า HoReCa ค่ะก็จะเป็นการรวบรวมแหละค่ะสินค้าที่เป็นที่นิยมนะคะใน Makro หลายรายการเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็จะจัดที่ Impact เมืองทองธานีค่ะระหว่างวันที่ 24-27 มีนาคมนี้นะคะส่วนในงานครั้งนี้ค่ะจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะวันนี้ทางด้านของผู้บริหารของ Makro นะคะก็คือทางด้านของคุณสุพรศรีนาคธนสุการค่ะผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อสินค้าอุปโภคของ Makro นะคะจะมาเล่าให้เราฟังว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในงาน HoReCa นะคะหรือว่ามหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ 6 ค่ะ
มีนโยบายในการสนับสนุนสมาชิก Makro แล้วก็ในเพิ่มในเรื่องของศักยภาพทำยังไงให้สามารถต่อยอดธุรกิจ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจ HoReCa เราเรียกว่าโฮมาจาก hotel Re มาจาก restaurant นะคะ ca มาจาก catering ก็คือธุรกิจร้านอาหารโรงแรม ร้านอาหารภัตตาคารจัดเลี้ยงค่ะก็เราก็เลยนำเสนอในเรื่องของวัตถุดิบนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ครบครันเรียกว่าถ้าวันนี้อยากจะเปิดร้านอาหาร อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้าน HoReCa เนี่ยมาที่ Makro แล้วก็ที่เดียวครบเลย ทั้งอาหารและก็อุปกรณ์ค่ะก็ปีนี้ค่ะ Makro ก็จะจัดในเรื่องมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ 6 หรือเรียกสั้นๆว่า Makro HoReCa นะคะปี 2011 อันนี้ปีนี้เนี่ยกิจกรรมในงานเนี่ยตัวคอนเซปต์หลักก่อนนะคะคอนเซปต์ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะ เพิ่มในการต่อยอดธุรกิจด้วยแนวคิดอย่างไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการไฮไลท์ก็จะเป็นการนำเสนอสูตรอาหารโบราณตำนานไทย โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร แล้วก็มีอาหารหลากหลายนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุง ศรีอยุธยากรุงสุโขทัยนะคะกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีอาหารที่เรียกว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ โดยเฉพาะอันนี้นะคะเราเรียกว่าเป็น ไข่กบนะคะนกปล่อยบัวลอยไอ้ตื้อนะคะซึ่งจะเป็น อาหารที่ทานกันในสมัยกรุงสุโขทัยนะคะเป็นที่จะทำเลี้ยงกันระหว่างที่มีการขุดสระนะคะตั้งแต่สมัยสุโขทัยจะมีการขุดสระเป็นจำนวนมากเพราะนั้นก็จะเป็นการทำเลี้ยงให้กับผู้ที่มาช่วยในการขุดสระนะคะแล้วก็ยังมี ขนมมัสกอตนะคะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ในเรื่องของตัวนะคะล่าเตียงหรือว่าขนมช่อม่วง นะคะก็เป็นเรียกว่าตำรับตำราไทยๆเลยโดยที่เราจะมีการสาธิตเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าลูกค้าเนี่ยได้นำไอเดียความคิดในการต่อยอดเนี่ยไปปรับเมนูอาหาร แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าต้นทุนที่ทำให้คุณภาพอาหารไม่เสียหาย แล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้น พร้อมที่จะสามารถที่จะปรับราคาเนี่ยให้เหมาะสมกับอาหารที่นำเสนอเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะว่าได้ประกอบการหรือว่าต้นทุนเขาลดลงทำให้มีกำไรเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลประกอบการของ Makro ที่ผ่านมาเนี่ยก็เราได้สนับสนุนธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารก็ทำให้สัดส่วนในการเติบโตของ Makro ทั้งปีนี้แล้วก็ที่เรา plan ไว้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะคะโอกาสเติบโตเนี่ยในธุรกิจ HoReCa เนี่ยมากกว่า 10% นะคะ
ค่ะก็เป็นการต่อยอดนะคะให้กับธุรกิจบริการต่างๆ โรงแรมนะคะร้านอาหารแล้วก็ทางด้านของ Catering นะคะก็เป็นแนวคิดนะคะในการซื้ออาหารแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไปทำธุรกิจเป็นแนวคิดแบบไทยๆค่ะ